สวัสดีครับผม วันนี้ลูกค้าใช้รถ สี่ล้อจัมโบ้นะครับ ปลายทางอำนาจเจริญครับผม เดือนนี้ลูกค้า <laughs> ไปอำนาจเจริญสามรายแล้วครับผม
ขาย
ใช้รถ สี่ล้อจัมโบ้นะครับ เดี๋ยวไปชมรีวิวตอนลงครับผมครับ
มันคันบ่อยู่บ่เศร้า อยากให้น้องสาวซื้อซอยอาย อายเป็นผู้บ่าวต่างแดนยังบ่มีแฟนสาวบ่เลี้ยวแล เราขายนกเขาจนมานาอายแล เราขายนกเขาจนมานาอายแลเห็นใจอายแน่แต่สาวคนไทย นกเขาของอายโตผู้มันขันจุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาขอลายขันเสียงโด่งแท้ นกเขาขอลายขันเสียงโด่งแท้เขาขอแดงเลี้ยงลูกแพ้คือเอาไว้ เห็ดแนว